ต้องบอกว่ากลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับเมื่อวานที่มีข่าวว่าประเทศจีนเองเนี่ยได้เตือนว่ามูลค่าของสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำของโลกอย่าง Bitcoin จะมีมูลค่าลดลงเหลือศูนย์นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ของรัฐอย่าง Economic Daily เนี่ยได้เตือนนักลงทุนให้ระวังความเสี่ยงของราคา Bitcoin ที่กำลังมุ่งหน้าจนเหลือศูนย์นะครับท่ามกลางการลดลงล่าสุดของสกุลเงินดิจิตอลตามที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับตัวผมเองเนี่ยก็เคยเขียนบทความในเรื่องนี้นะครับเป็นการเรียบเรียงมาจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง The Economist นะครับที่จำลองเหตุการณ์หากมันเกิดขึ้นจริงนะครับหาก Bitcoin มูลค่าลดลงเหลือศูนย์จริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily กันไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงประเด็นร้อนนะครับข่าวเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับที่มีสื่อของประเทศจีนนะครับที่ออกมาเตือนว่ามูลค่าของ Bitcoin เนี่ยอาจจะลดลงจนเหลือศูนย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการออกมาเตือนนักลงทุนได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่ามันเป็นบทความที่ตีพิมพ์โดยสื่อของรัฐนะครับอย่าง Economic Daily ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ภายใต้คณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยตรง ที่กล่าวว่านักลงทุนควรระวังความเสี่ยงที่ราคา Bitcoin เองเนี่ยกำลังจะมีมูลค่าลดลงเหลือศูนย์นะครับรวมถึงมันได้เห็นแนวคิดบางอย่างนะครับที่ทางรัฐบาลจีนมองกับสกุลเงินดิจิทัลรูปแบบใหม่อย่าง Bitcoin เองนะครับมีคำบางคำที่ออกมานะครับก็ถือว่าเป็นคำพูดที่น่าสนใจนะครับเช่น Bitcoin นั้นผลตอบแทนส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการซื้อขายนะครับซื้อที่ต่ำและขายให้ราคาที่สูงขึ้นนะครับมันเป็นการปั่นราคาขึ้นมาซึ่งในข้อมูลจากหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ยังกล่าวถึงในอนาคตเนี่ยเมื่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลงหรือประเทศตะวันตกประกาศว่า Bitcoin เป็นสิ่งผิดกฎหมายมันก็จะกลับคืนมูลค่าเดิมซึ่งมันไร้มูลค่าอย่างยิ่งนั่นเองมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากฝั่งของรัฐบาลจีนเองมันฉายเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าพวกเขามองสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้อย่างไรแต่ว่ามันก็มีอีกหลายมุมมองนะครับที่มันมีทั้งมุมมองเชิงบวกและเชิงลบต่อเทคโนโลยีใหม่เช่นนี้นะครับผมก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะครับว่ามุมมองของใครเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คราวนี้ลองมามองมุมแบบแง่ร้ายมากๆนะครับว่าหากสิ่งที่รัฐบาลจีนได้พูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้า Bitcoin มีมูลค่าลดลงเหลือศูนย์จริงๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการขยายตัวของโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเติบโตอย่างมากนะครับในปีที่แล้วมีประมาณ 6,000 สกุลเงินที่ได้เข้าจดทะเบียนบน Coin Market Cap นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย มีมากกว่า 11,000 สกุลเงินนะครับที่มีการจดทะเบียนเพิ่มเข้ามา มูลค่าตลาดรวมเนี่ยพุ่งขึ้นจาก 330,000 ล้านดอลลาร์นะครับเป็น 1.6 ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งเทียบเท่ากับ GDP ของประเทศแคนาดาโดยประมาณนะครับโดยมีกระเป๋าเงินดิจิตอลที่ไม่ซ้ำกันมากกว่า100 ล้านใบเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2018 นะครับซึ่งผู้ที่เข้ามาลงทุนในตลาดอันหอมหวนนี้เนี่ยก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเช่นกันนะครับโดยมีส่วนของสถาบันคิดเป็น 63% ของการซื้อขายทั้งหมดนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเพียงแค่ 10% ในช่วงปี 2017 กองทุนที่มีชื่อว่า Skybridge นะครับกองทุน Hedge Fund ที่ดำเนินการโดยแอนโทนี สการามูชีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของกองทุนที่มีความหลากหลายมูลค่ากว่า 3,500 ล้านดอลลาร์นะครับเริ่มลงทุนในคริปโตในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ในเดือนมกราคมปี 2021 ได้เปิดตัวกองทุนบิตคอยน์มูลค่า 500 ล้านดอลลาร์นะครับมีการเปิดรับลูกค้า 26,000 รายซึ่งมีตั้งแต่บุคคลร่ำรวยไปจนถึงกองทุนความมั่งคั่งต่างๆนะครับโดยถือสกุลเงินหลักอย่างบิตคอยน์คิดเป็น 9% ของมูลค่าทั้งหมดเพิ่มขึ้นจากเดิม 5% และตอนนี้กองทุนเฉพาะดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 700 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับการเติบโตที่เกิดขึ้นกับมีความผันผวนที่สูงมากๆนะครับโดยส่วนใหญ่ใช้ความปั่นป่วนที่เป็นตัวกำหนดลักษณะของตลาดคริปโต บิตคอยน์เนี่ยลดลงจาก 64,000 ดอลลาร์ในเดือนเมษายนปี 2021 เป็น 30,000 ดอลลาร์ในเดือนพฤษภาคมและพุ่งกลับไปที่ 67,000 ดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนและราคาก็เพิ่งตกลงมานะครับอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้เนี่ยเกาะอยู่ที่ราวๆ 20,000 ดอลลาร์และมันมีคำถามที่น่าสนใจนะครับว่ามันจะเกิดผลกระทบที่เลวร้ายมากขนาดไหนนะครับหากจินตนาการว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยตกลงจนไปเหลือศูนย์จริงๆต้องบอกว่ามันมีปัจจัยที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางเทคนิคหรือการแฮกครั้งใหญ่ของแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนชั้นนำซึ่งเคยเกิดขึ้นมานับต่อนับแล้วนะครับในอดีตอย่างการล่มสลายของ Mt. Gox นะครับที่สร้างความเสียหายจำนวนมหาศาลหรืออาจจะมาจากปัจจัยภายนอกนะครับเช่นการปราบปรามโดยหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆของรัฐที่มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โมฮัมเหม็ด อัลเอเรียนนะครับผู้จัดการสินทรัพย์จาก Allianz กล่าวว่ามีนักลงทุนคริปโตอยู่ 3 ประเภทนั่นก็คือผู้มีความรู้พื้นฐานซึ่งเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยจะเข้ามาแทนที่สกุลเงินที่รัฐบาลออกให้ในวันหนึ่งนะครับอย่างที่ 2 ก็คือนักวางกลยุทธ์นะครับซึ่งคิดว่าค่าของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเมื่อมีผู้คนเข้ามาลงทุนมากขึ้นและสุดท้ายก็คือกลุ่มนักเก็งกำไรนะครับที่ต้องการเล่นเพื่อการพนันซึ่งหาก Bitcoin ล่มสลายจริงๆเนี่ยคนกลุ่มแรกคงไม่พอใจอย่างมากแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะเทขายหมดน้อยที่สุดนะครับส่วนกลุ่มที่ 3 ที่เป็นนักเก็งกำไรเนี่ยจะหนีไปทันทีนะครับเมื่อเห็นสัญญาณปัญหาเพียงครั้งแรกส่วนคนกลุ่มที่2เนี่ยจะถูกเกลี้ยกล่อมให้อยู่ต่อแต่สุดท้ายก็คงอยู่ไม่ไหวอยู่ดีนะครับหากราคาตกไปที่ศูนย์ สิ่งที่จะส่งผลต่อไปก็คือนักขุดบิตคอยน์นะครับผู้ตรวจสอบการทำธุรกรรมเพื่อแลกกับโอกาสในการได้รับเหรียญใหม่จะมีแรงจูงใจน้อยลงที่จะดำเนินการต่อไปทำให้กระบวนการตรวจสอบและอุปทานของบิตคอยน์เองเนี่ยหยุดชะงักลงนะครับนักลงทุนอาจจะทิ้งคริปโตเคอเรนซีอื่นๆด้วยความโกรธเคืองผลที่ได้ก็คือการทำลายความมั่งคั่งของกลุ่มคนจำนวนมากนะครับนักลงทุนที่ถือบิตคอยน์เป็นเวลานานกว่า1ปีโดยซื้อมันในราคาที่ต่ำเนี่ยจะขาดทุนน้อยกว่านะครับแม้จะได้กำไรมหาศาลแต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นจริงการสูญเสียที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะตกอยู่กับผู้ที่ซื้อน้อยกว่า1ปีที่ผ่านมาที่ราคาเฉลี่ย 37,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งจะรวมถึงสถาบันส่วนใหญ่ที่เข้ามาเดิมพันกับคริปโตรวมถึงกองทุนป้องกันความเสี่ยงกองทุนมหาวิทยาลัยกองทุนรวมและกองทุนของบริษัทบางแห่งที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับมูลค่ารวมที่สูญหายไปเนี่ยจะมากกว่ามูลค่าของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดนะครับและจะกวาดล้างการลงทุนภาคเอกชนในบริษัทคริปโตเช่นแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนนะครับรวมถึงมูลค่าของบริษัทคริปโตที่จดทะเบียนอยู่ซึ่งมูลค่าประมาณ 90,000 ล้านดอลลาร์ สิ่งที่จะส่งผลตามมานะครับบริษัทชำระเงินไม่ว่าจะเป็น PayPal หรือ Visa นะครับจะสูญเสียธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วซึ่งจะทำให้การประเมินมูลค่าของบริษัทของพวกเขาเนี่ยแย่ลง บริษัทต่างๆที่ได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตของคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็น Nvidia ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยอาจสร้างความสูญเสียถึง2ล้านล้านดอลลาร์จากคลื่นกระแทกแรกนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจะลุกลามแพร่กระจายไปหลายช่องทางนะครับผ่านไปยังสินทรัพย์อื่นๆทั้งคริปโตและสินทรัพย์กระแสหลักนะครับช่องทางหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ leverage นะครับซึ่ง 90% ของเงินที่ลงทุนใน Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยถูกใช้ไปกับอนุพันธ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยมีการซื้อขายในแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้รับการควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็น FTX หรือ Binance นะครับซึ่งลูกค้ามีการกู้ยืมเงินมาเพื่อทำการเดิมพันที่ใหญ่ขึ้นการแกว่งตัวของราคาเพียงเล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเรียกมาจิ้นขนาดใหญ่ได้ซึ่งความเร่งรีบเพื่อตอบสนองความต้องการมาจิ้นในสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับอาจบังคับให้กลุ่มนักพนันนักเก็งกำไรต้องทิ้งสินทรัพย์ทั่วไปเพื่อเพิ่มเงินสดนะครับเนื่องจากการถือครองคริปโตเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกไม่คุ้มค่าต่อไปซึ่งอาจจะมีการเทขายออกซึ่งขอบเขตของเลเวอเรจในระบบนั้นยากต่อการวัดความเสียหายได้อย่างชัดเจน ผลกระทบต่อมาก็คือเหล่า Stable Coin นะครับที่ขับเคลื่อนการซื้อขายคริปโตเนื่องจากการแลกเปลี่ยนดอลลาร์สำหรับบิตคอยน์นั้นช้าและมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับผู้ค้าที่ต้องการรับผลกำไรและนำเงินกลับมาลงทุนใหม่มักจะทำธุรกรรมในสกุลเงิน Stable Coin เหล่านี้นะครับซึ่งผูกติดอยู่กับดอลลาร์หรือยูโรนะครับซึ่งเหรียญ Stable Coin ใหญ่ๆเองเนี่ยมีมูลค่ารวมกันถึง 100,000 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งในแพลตฟอร์มคริปโตบางแพลตฟอร์มเนี่ยถือเป็นวิธีการหลักในการใช้ในการแลกเปลี่ยน ตัวอย่างเช่น USDT นะครับกล่าวว่า 50% ของสินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยถูกเก็บไว้ในเงินสด 12% ในสินเชื่อที่มีหลักประกันและ 10% ในพันธบัตรองค์กรกองทุนและโลหะมีค่าต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าหากมีการล่มสลายของคริปโตเนี่ยอาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในวงกว้างโดยขอบเขตของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนมากนะครับมีองค์กรจำนวนมากเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวพันกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าต้องบอกว่ามีเพียงไม่กี่แห่งนะครับที่มีส่วนแบ่งความมั่งคั่งมหาศาลจากพวกมันเหล่านี้ดังนั้นการสูญเสียเนี่ยจะแพร่กระจายเป็นวงกว้างมากๆแต่ส่วนของภาคธนาคารเองนั้นมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างสูงนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รีบเร่งที่จะถือบิตคอยน์ในงบดุลของพวกเขาอยู่แล้วแต่กรณีที่แย่กว่านั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากที่จะจินตนาการนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำทำให้นักลงทุนเนี่ยต้องเสี่ยงมากขึ้นการล่มสลายของคริปโตเนี่ยอาจทำให้เกิดสินทรัพย์แปลกใหม่อื่นๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างราคาบิตคอยน์กับหุ้นมีมเนี่ยและแม้แต่หุ้นขนาดใหญ่ก็เพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเหล่านักเก็งกำไรนำกำไรที่ได้จากหุ้นที่ล้าสมัยเนี่ยไปลงทุนในคริปโตนั่นเอง ซึ่งหากราคาของบิตคอยน์ตกจนไปถึงศูนย์จริงๆเนี่ยในสถานการณ์แบบสุดโต่งเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่า leverage stablecoin และความเชื่อมั่นเนี่ยเป็น key หลักที่จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและขอบเขตกว้างใหญ่มากๆนะครับและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับการเงินแบบเดิมๆมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่น Goldman Sachs เนี่ยวางแผนที่จะเปิดตัวกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตวีซ่าได้เปิดตัวบัตรเดบิตที่จ่ายรางวัลลูกค้าเป็นบิตคอยน์ซึ่งในขณะที่คริปโตกำลังขยายตัว ศักยภาพและพลังของคริปโตหากมันล่มสลายขึ้นมาจริงๆก็จะทำให้ตลาดหยุดชะงักในวงกว้างได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการลงทุนโดยเฉพาะในสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเข้าไปพัวพันกับโลกการเงินยุคเก่าซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคงเป็นเรื่องยากที่บิตคอยน์ราคาจะเหลือศูนย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับแต่เราได้เห็นกันว่าตอนนี้เนี่ยโลกการเงินมันได้หลอมรวมและส่งผลกระทบซึ่งกันและกันซึ่งมันคงเป็นเรื่องยากที่จะปล่อยให้เกิดการล่มสลายของคริปโตอย่างแน่นอนซึ่งหากมองในอีกแง่มุมก็ต้องบอกว่าเหล่าสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกขีดเขียนมาด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งถือเป็นทั้งจุดแข็งและเป็นความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่รุ่งเรืองของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับแต่ใครจะรู้อนาคตนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากจนเราตามแทบไม่ทันซึ่งในอนาคตเนี่ยบล็อกเชนหรือวิธีการแก้ปัญหาอย่างปัญหาหลักๆอย่างปัญหา Double Spending ซึ่ง Bitcoin ได้เข้ามาแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จสุดท้ายพวกเขาอาจจะถูก disrupt โดยเทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนที่โลกการเงินแบบเก่าๆกำลังจะถูก disrupt ในตอนนี้ก็เป็นได้เช่นกันครับผม สำหรับเรื่องราวภาพจำลองนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้า Bitcoin มูลค่าลดลงเหลือศูนย์จริงๆใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ